มาต่อกันที่พระนางคู่ขวัญหมากปริญกับคิมเบอร์ลี่ ที่กำลังโกยหัวใจแฟนๆจากละครปัญญาชนก้นครัว ล่าสุดผู้จัดพี่เจษณัฐพงศ์ก็จับทั้งคู่มาประกบคู่กันอีกครั้งในละครเรื่องใหม่แล้วค่ะ
คู่พระนางสุดฮอตหมากปริญกับคิมเบอร์ลี่เพิ่งจะจับคู่ลงจอละครปัญญาชนก้นครัวกันไปหมาดๆแต่ด้วยเคมีที่เข้ากันเข้ากันผู้จัดเจษณัฐพงศ์เลยขอจองตัวให้ประกบคู่กันอีกครั้งในต้นรักริมรั้ว ละครเรื่องใหม่ของค่ายเมเกอร์กรุ๊ปซึ่งงานนี้ทั้งคู่ก็ได้พลิก character มาเป็นสถาปนิกหนุ่มจอมกวนปากร้าย เพื่อนข้างบ้านคู่กัดของสาวครีเอทีฟโฆษณาสุดเจ๋ง ที่มีเหตุต้องมาเข้าฉากพิธีวิวาห์กันหลายรอบ แค่บรรยากาศตอน fitting ก็สนุกสนานเฮฮาแม้ว่าสองพระนางจะพร้อมใจกันทำตัวแน่นเต็มจอแหมเสริมไขมันเอาไว้สำหรับฤดูหนาวกันเหรอคะเนี่ยหมากคิม
หลังจากปิดละครเรื่องประชาชนก้นครัวแล้วก็เหนือเมฆนะครับผมไปผมก็ได้ทำการกินกระหน่ำครับผม ครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดกล้องปุ๊บเดี๋ยวจะลีนให้ฮะ
คิมคือเสมอต้นเสมอปลาย <laughs> แต่ว่าก็สำหรับเรื่องนี้เราก็จะ เนาะจะต้องไปฟิตกัน
แข่งกันเปล่า
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาสิ
เอาปะล่ะ เออ